อ้าวแย่แล้ว อ้า โอเคไม่เอาสายแล้วอ้า ไม่อย่า เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคย ก็วันนี้นะมาอยู่กับ Mobile Suit Gundam Battle Operation สองนะครับผม วันนี้ผมว่าจะเอาหุ่นตัวหนึ่งมาลองเล่นดูนะฮะเป็นหุ่นที่ใครหลายๆคนเขาก็กด dislike ให้ผม <laughs> บอกอย่าไปเล่นเลยพ่อหนุ่มถ้าใดยังไม่อยากจะโดนข้อหาโยนเกมนะ <laughs> เออทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเลยนะฮะผมว่ามันคือหุ่นอะไรนะฮะอ่าไปดูกันเลยครับผมอ่าเจ้านี่เลยฮะ Full Armor แซด ของเรานั่นเองซึ่งเจ้านี่ก็จะเป็นหุ่นสีเหลืองคอร์สหกร้อยห้าสิบนะฮะเลเวลสองที่สามารถเล่นได้ทั้งบนบกและอวกาศนะครับผมคือจากที่คุณผู้ชมเห็นโดยภาพรวมเนี่ย status ของ Full Armor แซด เนี่ยข้อเสียมันก็มีอยู่นะฮะอย่างแรกเลยคือเลือดน้อยครับผมเกราะกันอุดประชิดอะน้อยมากถ้าเกิดผมไม่ใส่นี่คือมันไม่มีเลยนะฮะคือศูนย์เลยนะฮะแล้วก็ค่าความแรงของอาวุธระยะประชิดเนี่ยก็น้อยเหมือนกันเดินช้าแล้วก็ไอ้พุ่งตัวช้าเหมือนกันนะครับผม booster gauge ก็น้อยนะฮะข้อเสียก็มีถึงหกอย่างแล้วนะฮะตอนนี้ข้อเสียค่อนข้างจะเยอะมากกว่าข้อดีนะฮะผมเลยคิดว่ามันก็เลยเป็นเหตุผลที่มันไม่มีใครเอามาเล่นเนาะ <laughs> มาดูเรื่องของอาวุธกันบ้างนะครับผมว่ามันมีอะไรให้ใช้บ้างก็อย่างแรกเลยครับผมก็เป็น Full Armor แซด Hyper Beam Saber ครับผมก็จะเป็น Beam Saber มาตรฐานของ Full Armor แซด นะฮะซึ่ง damage จะน้อยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเหมือนกัน <laughs> เออแล้วมันดียังไงวะเนี่ย damage อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะ reload cooldown อยู่ที่สามวินาทีนะครับผมซึ่งนานก็นานเบาก็เบาเออเยี่ยมจริงๆอาวุธที่สองครับผมก็เป็นปืนหลักนะฮะ ก็จะเป็น Full Armor แซด Double Beam Rifle นะผมเป็น Beam Rifle แบบสองลำกล้องนะฮะเพราะฉะนั้นยิงออกทีละสองนัดพร้อมกัน damage อยู่นัดละ หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะอัตราการ overheat อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถชาร์จยิงได้นะฮะระยะยิงสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย เมตรครับผม ใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่สองวินาทีนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะฮะอาวุธที่สามของผมก็จะเป็นปืน Vulcan ตรงส่วนหัวนะฮะ damage อยู่ที่เก้าสิบสี่ครับผมมีกระสุนอยู่ทั้งหมดหกสิบนัดระยะยิงที่สองร้อยเมตรครับผมซึ่งก็ไกลกว่านิดหน่อยนะฮะเออเพราะว่าปกติส่วนใหญ่ปืน Vulcan เนี่ยระยะยิงมันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะแต่อันนี้มันยิงได้ประมาณสองร้อยก็ถือว่าไกลอยู่ครับอ่าแล้วก็ missile ตรงหัวไหล่นะฮะมีอยู่ทั้งหมดหกลูกด้วยกันลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหน่วยครับผมก็ค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนะฮะคือมันถามว่ายิงตายไหมเนี่ยยิงเข้าหรือเปล่าก่อน <laughs> น้อยมากเลยฮะ damage ระยะยิงสูงสุดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเมตรนะฮะก็ไกลอยู่นั่นแหละอ่ามาดูอุทไฮไลท์หลักของเจ้า Full Armor แซด กันฮะก็คือเป็นท่อยิง missile สิบแปดท่อครับผมแต่มันมีสองฝั่งฮะก็ฝั่งละสิบแปด สองฝั่งก็สามสิบหกลูกครับผม damage ลูกละสองร้อยห้าสิบนะฮะระยะยิงสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยเมตรนะฮะแต่ทีนี้ว่า ไอ้ missile ตรงข้างหลังเนี่ยมันจะจรวดอ่ะมันจะพุ่งขึ้นฟ้าก่อนครับผมแล้วก็ย้อยไปตรงที่เราเล็งเป้าไว้นะฮะมันต้องกะระยะยิงครับผมมันค่อนข้างจะกะยากมาก <laughs> ส่วนใหญ่จะยิงไม่ค่อยโดนนะฮะเหมือนเอาไว้ยิงสุ่มๆไปซะมากกว่านะเอออ่ะแล้วก็หนึ่งในอาวุธไฮไลท์ของเจ้า Full Armor แซด ครับผมก็จะเป็น Hyper Mega Cannon นะฮะ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ครับผมแรงมากๆเลยเดียวผมว่าน่าจะเป็นอาวุธที่แรงเป็นอันดับต้นๆของเกมแล้วแหละแต่ทีนี้ว่ามันใช้ยากผมเลยไม่ค่อยจะใช้อ่ะอัตราการ overheat อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมระยะยิงอยู่ที่ แปดร้อย เมตรนะฮะไกลมากใช้เวลาในการโฟกัสอยู่ที่ สิบแปด วินาทีนะครับผมมันนานเกินไปผมคิดว่ามันเลยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้อ่าเรื่องของ skill ก็เป็น skill หุ่นเหลืองทั่วๆไปนะฮะที่เขามีกันเนาะแต่ที่มันคิดว่าดีจริงๆเนี่ยก็จะเป็นไอเนี้ย Shock Dampener อันเนี้ยมันจะช่วยลดหรือ cancel การ stun นะครับผมเวลาโดนโจมตีนะฮะก็ถือว่าเป็น skill ที่ดี skill หนึ่งแล้วก็เป็น damage control ครับผมก็ลดอัตราการ stun ลงเมื่อโดนโจมตีนะฮะผมคิดว่าอันเนี้ยก็ดีเหมือนกันนะฮะเออปกติหุ่นตัวอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยมีไงไอ้พวก skill แบบเนี้ยส่วนใหญ่นี่ก็คือโดนยิงแล้วก็ชะงักแบบอึอึอึอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ขยับไปไหนหรอกส่วนใหญ่นะแต่เจ้านี่มันยังอาจจะ negate ได้บ้างนะฮะแต่ได้จะได้บ่อยแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะพูดไปคงจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวไปลองดูกันในเกมดีกว่านะครับผมว่าเจ้า Full Armor แซด กันดั้มของเราเนี่ยใช่กันดั้มหรือเปล่าวะใช่เปล่าวะเพราะว่าใน เอส ดี จี โอ มันชื่อว่า Full Armor แซด กันดั้มอะเลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช่หรือเปล่า <laughs> ตัวเดียวกันหรือเปล่านี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยแต่ทีนี้ว่าเราจะไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมว่าเจ้า Full Armor แซด เนี่ยมันจะรอดหรือเปล่านะฮะโอเคไปกันเลยเออผมก็ไป test ดูรู้สึกแบบมันก็แปลกๆนะเอออ่ะเดี๋ยวลองดูกันฮะว่าเจ้า Full Armor แซด ของเราเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะฮะมาเลยครับผมกับนี่ Full Armor แซด ครับผมน่าจะเป็นหุ่นกระสอบทรายอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า <laughs> เออมันจะเป็นหุ่นกระสอบทรายตัวหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยเออมาเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่ารอบนี้เราจะเป็นกระสอบทรายหรือเราจะเป็นหุ่น support นะฮะ <laughs> กระสอบทรายยังเรียกไม่ได้เลยฮะเพราะว่าก่อการ melee ที่มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินสุดๆเลยฮะเออบางมากๆโดยเข้าประชิดทีนี่คือไม่ต้องสืบเลยครับผมว่าจะรอดหรือไม่รอดมาโอเคไปกันเลยครับผมกับ Full Armor แซด นะฮะโอ้โคตรช้าโอ้ช้ามากอ่ะโอ้โหฮัลโหลครับเอ่อคุณพี่ฮะคือทำไมพี่ Full Armor แซด มันถึงได้ช้าขนาดนี้ฮะโอ้โห
Nope.
โคตรช้าเอ้าปืนลั่นโอเคไม่ได้ช้าใหม่ฮะเมื่อกี้เมื่อกี้ไอเนี้ยเมาส์เมาส์ผมลั่นตามเพื่อนไปฮะ เนี่ยโดนอยู่แต่ยิงเบามาก ไม่ไรฮะเจ้านี่มันเกาะค่อนข้างจะหนาอยู่หรือเปล่าเอ้ยแต่มันผมโดนยิงแรงจังวะ หมายเลขห้าโดนแล้วนะครับผม ยิงฮะโดน เอา ยิงครับนี่ครับเฟนิกซ์ครับผม เปิดเราโหลดอยู่นะตอนนี้
Nope.
แย่แล้วฮะ
Get over here!
โอ้โห ทุกคนแบบพร้อมใจกัน พร้อมใจกันวิ่งเข้ามาหา โอ้โห อ่ะ ชาร์จปืนฮะ ยิงครับ ยิงเรียบร้อยครับแตกไปหนึ่ง ยิงครับ เอาปืนกดยิง โอ้โหโคตรช้า อ่ะได้อยู่ครับโอ้โห พี่ทำไมพี่ช้าอย่างนี้ครับพี่ฟัวเมอร์เซ็ตโอ้โหโคตรเต่าคาน โอเคฮะตอนนี้เพื่อนเราก็น่าจะจุดยึดจุดอยู่ฮะ ถ้าเกิดเอาไปแล้วรอดนี่คือโคตรสุดยอดมากเลยครับ เหมือนศัตรูเขาจะหนีไปแล้วนะฮะ โอ้โหอ่าตอนนี้เหมือนมีคนบินมานะ เหมือนจะใช่นะฮะมีคนบินมา ยิงครับ อ่าปืนกดยิง ไม่ทันนะฮะชาร์จปืนครับ ฟินิกครับโดนอยู่โดนอยู่ชาร์จปืนฮะ ชาร์จปืนฮะ เคลียร์เพื่อนเรายิงให้เออโดนอยู่ครับ ค่อยๆครับค่อยๆเล่นฮะ อ่าโอเคมา ยิงครับได้อยู่ฮะ จรวดครับผม จรวดฮะจรวด
Hey, what happened?
จรวดครับผมจรวดนี่ฮะยิงไปฮะ ชาร์จปืนครับผม เอาครับฟินิชโดนเต็มเต็มฮะ เฮ้ย โดนอยู่นะฮะ อ่าช่วยเพื่อนหน่อยฮะ ยิงยิงจรวดครับผม ยิงไปฮะ อ่าได้อยู่
No, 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 no.
ยิงครับ จรวดฮะ อ้าวแย่แล้ว อ้า โอ้โหเป็นคนกระสอบทรายเลยคุณผู้ชมโอ้โห ให้ตายเถอะ ก็กระสอบทรายชัดๆโอ้หยิบมาแล้วมัน ดันรอดด้วยเหรอวะ บ้าบอที่ผาย อ่ะแต่ก็ยัง อ่าถ้าถามว่ามันพอได้ไหมผมว่ามันก็ได้อยู่ในในระดับหนึ่งนะฮะแต่ผมคิดว่าคือด้วยความที่ว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันช้าเกินไปไงเพราะฉะนั้น เอาไปเล่นแนวหน้าโอ้โหเยอะเนี่ยไหวปะวะ ยิงฮะ โอ้ยิงเบาด้วยยิงหุ่นแดงเบามากครับ ยิงฮะ ยิงครับ ยิง ฮะยิงเลยยิงไป
No, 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 no.
ยิงฮะยิงยิงยิง อ่ายิงฮะไอ้โอ้โห ไอ้พ่อหนุ่ม
No, no, no.
อ่าเปิดกดยิงฮะ
Bruh.
โอ้ตอนนี้เพื่อนโดนลุม อย่างหนักเลยทีเดียวชาร์จปืนครับ ยิงครับ อ่ายิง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  ยิงฮะยิงยิงเข้าไปครับ โอ้ เจ็บอยู่ฮะนิดหน่อย
Oh shit. Here we go again.
ยิงครับอ้า โคตรเป็นกระสอบทรายเลย อ่ะ เออเซกูเซกูเซตเวยเซกูเซตเวย ยังไงเพื่อนยังไงดีเพื่อน อ่าตอนนี้เออเพื่อนเราโดนกระทืบอย่างหนักหน่วงนะฮะแต่ยังพอถูๆไถๆได้อยู่ครับ อ่าเดี๋ยวผมว่าจะเกิดตรงจุดไหนดี เออไม่นะเซกูเซตเวย์ของเราแตกไปแล้ว อ่ะผมเกิดตรงนี้กันครับมันน่าจะเข้าสนามรบได้ไวหน่อยฮะ ยิงครับ อ่าเปิดกดยิงฮะ จรวดครับผม ยิงครับ อะไรดีเพื่อน ยิงครับ อาจรวดครับ โอ้ยยิงยิงหลบโอ้โหยิงใหญ่เลย โอ้จะตายแล้ว จรวดครับ ยิงเออ นี่ฮะ โอ้เพื่อนเอ้ยทำไมมีคนเมินผมอ่ะเอ้ยเอ้ยบอกหุ่นน่าสงสารมากเลยจนแบบไม่มีใครสนใจเหรอ อาจรวดฮะอาจรวดไปกินเลยพ่อหนุ่ม จรวดครับจรวด เฮ้ยนี่ผมมีตัวตนในเกมปะเนี่ย ยิงครับ เฮ้ยเพื่อนใช้มีตัวตนอยู่ในเกมหรือเปล่าฮัลโหลยิงครับ อ่ะยิงฮะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่มีใครสนใจผมเลยอ่ะนี่ผมมันน่าสงสารขนาดนี้เหรอ เดินดุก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 ไปแบบวันนี้ใครสนใจผมเลยอ่ะเอ้ยหรือผมเป็นตัวบั๊กเหรอ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีใครสนใจผมเลยอะไรดีอ่ะ เออ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ เราชาร์จปืนนะฮะ โอ้โห นี่คือผมอนาถมากจนแบบอีกฝั่งเขายังสงสารเลยเหรอเนี่ย โอ้ ให้ตายเลยครับ ไงดีครับพ่อหนุ่มนี่ไงเป็นกดยิงฮะ กดยิงเอื้อหน้าทิมจรวดครับผมจรวดนะเออเรียบร้อยแล้วแตก
No, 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 no.
จรวดครับ ชาร์จปืนฮะเฟนิกซ์ครับผม ยิงครับ โอเคไม่เอาสายแล้วอ้าว ไม่อย่าอย่าอย่าเฮ้ยเออลูกท่าน ฟันนะนี่ไง เออโชว์อีกทีหนึ่งแล้วก็ฟันอ่า เออหุ่นหุ่นผมโคตรน่าสงสารเลย เออนายทำดีที่สุดแล้ว Full Armor Z กันดั้มโอ้โห คือสงสัยมากเลยจนถึงป่านนี้ทำไมเพิ่งเพิ่งจะมีคนมาสนใจวะเนี่ย คือเพื่อนแบกชัดๆเลยผมอะตัวถ่วง ได้เหรอวะเฮ้ยผมยังได้ดาวอีกเหรอนี่ผมเล่นโคตรทุเรศเลยนะ ได้เอ่อได้ damage มาเจ็ดหมื่นนะฮะเจ็ดหมื่นหก แล้วก็ได้ assist มา assist score ได้มาแปดร้อย คือเพื่อนแบกชัดๆเลยอะผมนี่คือตัวถ่วงโคตรๆเลยอะ เอออ่ะแต่ก็ยังได้อยู่ฮะคือถ้าถามว่าผมจะกลับมาที่ตรงนี้ไหมผมบอกตรงๆก็คือไม่ครับผม คือผมไม่ปวดหัวเลยมันเล่นได้เหรอวะอ่าโอเคครับจบไปแล้วแล้วผมเป็นไงบ้างฮะกับ Full Armor Z กันดั้มของเราถ้าถามว่ามันโอเคไหม เรื่องของเกราะกับไอ้ Double Beam Rifle อันเนี้ยผมไม่มีปัญหาครับผมผมมีปัญหาตรงเรื่องของความเร็วแล้วก็ก่อการอาวุธประชิดเนี่ยที่มีปัญหาอยู่สองอย่างเลยฮะ คือ <laughs> คือมันสู้ประชิดได้ห่วยแตกมากแล้วก็ก่อการประชิดก็ห่วยแตกพอๆกันเลยครับผม <laughs> ความเร็วก็ห่วยแตกนะฮะ <laughs> ผมก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเป็นหุ่นที่ผมไม่เคยเจอเลยในหุ่นคอสูง <laughs> เออ อ่ะแต่ถ้าใครที่ชอบหุ่นตัวนี้ผมก็ไม่เถียงครับผมว่าอ่านั่นคือความชอบของคุณครับแต่ถ้าเกิดเอามาเล่นจริงเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่ work เท่าไหร่นะฮะอันนี้ผมได้แค่แนะนำครับผมผมไม่สามารถจะห้ามคุณผู้ชมที่เข้ามาดูได้นะฮะผมว่าเฮ้ยหุ่นตัวนี้ผมชอบอ่ะผมจะเล่นนะเออมันก็แล้วแต่ทางเลือกนะฮะแต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคนนะผมเพราะว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางแล้วก็เล่นยากมากๆเออโดยส่วนตัวนะฮะอันนี้คือความคิดผมเองอ่ะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรีเจเตอร์ไว้เพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยกันนะฮะวันนี้ผมหายค่อยขอไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ